สวัสดีค่ะ พบกับตีข่าวเด่นจับเทรนด์ตลาดนะคะ ประจำวันที่ 14 มกราคม 2564 นะคะ ภาพรวมตลาดวันนี้เนี่ยเรามองว่าน่าจะยังคงมีความผันผวนอยู่ในกรอบแบบเดิมนะคะ แต่ว่าก็มีความเสี่ยงในการพักฐานลงมานะคะ ถ้าวันนี้ไม่สามารถกลับไปยืนเหนือ 1,550 จุดได้อย่างแข็งแกร่งนะคะ คือเมื่อวานนี้เนี่ยความผันผวนทำให้มีการขึ้นไปทดสอบแนวต้านสำคัญอีกจุดหนึ่งบริเวณ 1,550 จุด แต่ว่าก็ไม่สามารถยืนได้นะคะ มีการย่อตัวลงมานะคะ แล้วก็ปิดต่ำกว่า 1,550 จุดด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเช้านี้เนี่ยคงผันผวนอยู่ในกรอบประมาณ 1,530 ถึง 1,560 จุดนะคะ ในระหว่างรอความคืบหน้าของหลายปัจจัยนะคะ ซึ่งเรายังคงให้น้ำหนักกับโควิด -19 ในประเทศนะคะ การเมืองสหรัฐ แล้วก็มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจชุดใหม่ของประธานาธิบดีไบเดนนะคะ ซึ่ง ก็ มีกำหนดการที่จะให้รายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยในวันนี้นะคะ ทั้งในส่วนของมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจ แล้วก็ การเยียวยาผลกระทบจากโควิด -19 ใหม่ของทางสหรัฐนะคะ ซึ่งในเบื้องต้นเนี่ย บอกว่าจะมีมูลค่าหลายล้านล้านดอลลาร์สหรัฐเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งมาตรการส่วนใหญ่ก็คงจะเน้นไปเรื่องของการช่วยเหลือบรรเทาผลกระทบนะคะ อย่างเช่นเรื่องของมาตรการในการกระตุ้นการใช้จ่ายนะคะเรื่องของการจ่ายเงินเพิ่มนะคะ อีก 1,400 ดอลลาร์สหรัฐนะคะต่อคนนะคะ ซึ่งให้ไปแล้ว 600 นะคะ แล้วก็ตั้งเป้าว่าจะให้ถึง 2,000 นะคะ ก็จะจ่ายเพิ่มอีก 1,400 นะคะ แล้วก็มีเรื่องของ การจ่ายเงินให้กับการเปิดโรงเรียนอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็ให้รัฐบาลท้องถิ่นเนี่ยเพื่อจับจ่ายให้กับ ครูตำรวจแล้วก็เจ้าหน้าที่สาธารณสุขนะคะ รวมไปถึงนโยบายด้านอื่นของไบเดนก่อนหน้านี้นะคะที่หาเสียงนะคะ อย่างเช่นเรื่องของการขึ้นค่าแรงนะคะจาก 7.25 เหรียญนะคะต่อชั่วโมงเป็น 15 เหรียญต่อชั่วโมงนะคะ ก็มองว่าเป็นประเด็นในการที่ตลาดเนี่ยยังคงจับตาอยู่นะคะในระยะสั้นว่าตัวมาตรการเนี่ยจะออกมาตามที่ตลาดคาดดีกว่าคาดหรือว่าแย่กว่าคาดนะคะ ก็คงส่งผลต่อความผันผวนของตัวค่าเงินดอลลาร์สหรัฐเช่นกันนะคะ จะเห็นว่าในช่วงก่อนหน้านี้เนี่ยดอลลาร์สหรัฐมีการอ่อนค่าลงมา ค่อนข้างเยอะนะคะแล้วก็เริ่มทรงตัวนะคะ บางช่วงดีขึ้นไปแข็งค่านะคะ ตอนนี้เริ่มจะมีการแกว่งตัวออกด้านข้างนะคะสำหรับตัวค่าเงิน เพราะฉะนั้นก็ยังคิดว่าน่าจะรอเรื่องของความคืบหน้าของปัจจัยมาชี้ชะตานะคะ ซึ่งความผันผวนของค่าเงินตรงนี้เองนะคะ น่าจะมีผลกระทบต่อฟันฟลอของต่างชาติของเราเหมือนกันนะคะ จะสังเกตได้ว่าเมื่อวานนี้ตลาดผันผวนค่อนข้างเยอะนะคะแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยเน็ตแล้วเนี่ยนักลงทุนแต่ละประเภทเนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะเป็นการ trading ในวันนะคะ อย่างต่างชาติเนี่ยซื้อสุทธินะคะ แต่ซื้อสุทธิลดลงนะคะ เหลือประมาณ100กว่าล้านเท่านั้นเองนะคะ จากวันก่อนหน้าที่เห็นตัวเลขเป็นหลักพันนะคะ ซึ่ง ก็มองว่าน่าจะเริ่มมีการชะลอตัวลงหรือว่าแผ่วเบาลงของแรงฟันฟลอของต่างชาติเพื่อรอดูความคืบหน้าของปัจจัยตรงนี้เหมือนกันนะคะเช่นเดียวกับนักลงทุนในกลุ่มอื่นๆนะคะที่เป็นกลุ่มหลักอย่างเช่นกลุ่มสถาบันนะคะก็ซื้อเหลือประมาณสัก700กว่าล้านนะคะกลุ่มหลักทรัพย์เหลือประมาณสัก200กว่าล้านที่เหลือรายย่อยนะคะก็ขายสุทธิแต่เพียงผู้เดียวไปเมื่อวานนี้นะคะจะเห็นว่าทุกคนเนี่ยยังรอปัจจัยพัฒนาการของปัจจัยอยู่นะคะซึ่งปัจจัยหนึ่งที่เรายังคงให้น้ำหนักอยู่นะคะก็คือเรื่องของตัวโควิด -19 ในประเทศนะคะซึ่งพัฒนาการตรงนี้ต้องบอกว่าในช่วง5วันทำการที่ผ่านมาจากการรายงานตัวเลขของสบคเนี่ยก็จำนวนผู้ติดเชื้อในประเทศก็จะลดลงต่อเนื่องนะคะเป็นวันที่5นะคะแต่ยังอยู่ในหลัก3หลักอยู่นะคะแต่สัญญาณของการที่ ประกาศยอดผู้ติดเชื้อที่ลดลงตรงนี้ก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีแต่ยังไม่สามารถที่จะสรุปได้ว่ามันดีขึ้นจริงแล้วนะคะก็ต้องรอดูอีกสัก 1-2 สัปดาห์ข้างหน้านะคะว่าแนวโน้มเนี่ยจะยังคงดีขึ้นต่อเนื่องได้ไหมคือถ้าออกมาในทางว่ายังคงลดลงต่อเนื่องเรื่อยๆสลบ บางลงเรื่อยๆแบบนี้เนี่ยก็อาจจะมีความเป็นไปได้ว่าจะมีการผ่อนคลายมาตรการเข้มงวดในช่วงก่อนหน้านี้เนี่ยให้เบาบางลงได้นะคะในเดือน มกราคมหรือว่ากุมภาพันธ์ข้างหน้านะคะแต่ว่าทั้งนี้คงต้องขึ้นอยู่กับจำนวนผู้ติดเชื้อในช่วงนี้นะคะ 1-2 สัปดาห์ข้างหน้าต้องติดตามค่อนข้างใกล้ชิดถ้าสถานการณ์กลับไปยืดเยื้อหรือกลับมารุนแรงดีตัวมากขึ้นอีกเนี่ยตรงนี้จะกลับมาเป็นปัจจัยกดดันตลาดเพราะฉะนั้นเรามองว่าเซ็ตอินเด็กซ์ในช่วงนี้ยังคงมีความเสี่ยงนะคะคือถ้ายังกลับมายืนเหนือ 1,550 จุดไม่ได้เนี่ยความเสี่ยงในการเข้าสู่กรอบของการพักฐานอีกรอบหนึ่งนะคะก็ยังมีอยู่นะคะเพราะฉะนั้นกลยุทธ์ในช่วงนี้เนี่ยระยะสั้นเองเนี่ยคงต้องบอกว่าให้เน้นเก็งกำไรแบบเลือกตัวหุ้นที่มีปัจจัยเฉพาะตัวหรือว่ามีความ laggard นะคะจากตัวอื่นๆนะคะคือถ้าวิ่งไล่ราคาอาจจะมีความเสี่ยงในช่วงนี้จากความผันผวนนะคะแต่ถ้าการย่อตัวพักฐานของเซ็ตเกิดขึ้นเนี่ยเรามองเป็นจังหวะสะสมนะคะเพราะว่าในระยะยาวเรายังมองว่าเทรนด์ยังคงค่อนข้างที่จะดีอยู่นะคะเพราะฉะนั้น Pick of the Day วันนี้ของเรานะคะเราเลือกมานะคะในช่วงนี้เนี่ยต้องบอกว่าเราพยายามเลือกหุ้นที่ มีทรงคล้ายๆกันก็คือในเรื่องของ earning เนี่ยค่อนข้างสนับสนุนด้วยแล้วก็มี catalyst ในระยะสั้นเข้ามาด้วยและราคายังคง laggard ด้วยนะคะวันนี้ที่เข้าสเปคของเรานะคะเราเลือกตัว BJC เข้ามานะคะตัวนี้เนี่ยเรามองกำไรในไตรมาสที่4เนี่ยคาดว่าจะเติบโต Q on Q นะคะประมาณ 13.5% นะคะจะเห็นว่ามียอดขายของกลุ่มบรรจุภัณฑ์นะคะกลุ่มเวชภัณฑ์เนี่ยดีขึ้นแล้วก็ในช่วง 4Q ที่ผ่านมาก็เป็น High Season ของกลุ่ม Modern Trade ด้วยนะคะซึ่ง Big C เนี่ยมีการขยายสาขาต่อเนื่องนะคะก็มองว่าเป็นหนึ่งในกลุ่มที่น่าจะได้ประโยชน์จากตัวมาตรการเยียวยาของโควิด -19 รอบใหม่ด้วยนะคะที่ออกมาในรอบนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะเน้นเรื่องของการเสริมสภาพคล่องลดภาระค่าใช้จ่ายของประชาชนจะทำให้มีการบริโภคหรือว่า spending มากขึ้นนะคะซึ่งเราก็มองว่ากลุ่มที่เป็นเกี่ยวกับสินค้าอุปโภคบริโภคอย่าง BJ ของ BJC ก็คือตัว Big C เนี่ยจะมีช่องทางในการขายเนี่ย ช่วยหนุนได้นะคะเพราะฉะนั้นก็จะได้ประโยชน์นะคะสำหรับตัว BJC นะคะก็แนะนำเข้ามาเป็น Pick of the Day วันนี้นะคะอีกหนึ่งตัวที่แนะนำเข้ามานะคะอยู่ในกลุ่มธนาคารพาณิชย์นะคะต้องบอกว่าเมื่อวานนี้เนี่ย1ใน2กลุ่มหลักที่ผลักดันตลาดอยู่ในแดนบวกเนี่ยก็คือกลุ่มธนาคารพาณิชย์นะคะตัวที่เราเลือกเข้ามาวันนี้คือตัว BBL นะคะก็มองว่าตัวงบเนี่ย 4Q เนี่ยที่จะประกาศในสัปดาห์หน้าเนี่ยน่าจะเห็นการเติบโตนะคะประมาณ 36.8% Q on Q นะคะก็ถือว่าเป็นระดับที่ ค่อนข้างที่จะโดดเด่นนะคะถ้าเทียบกับธนาคารพาณิชย์ขนาดใหญ่นะคะโดยมีการ รวมกำไรจากตัว Permata เข้ามาเต็มไตรมาสนะคะในแง่ของความเสี่ยงนะคะการตั้งสำรองนะคะก็ถือว่าอยู่ในระดับที่ค่อนข้างสูงสำรองต่อ NPL เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 170% นะคะต้องบอกว่าสูงที่สุดในกลุ่มนะคะจากค่าเฉลี่ยที่อยู่ประมาณแค่ 130% นะคะเพราะฉะนั้นค่อนข้าง safe แล้วก็ในแง่ของราคาหุ้นด้วยนะคะต้องบอกว่าตัวอื่นนี่ก็วิ่งขึ้นไป นำหน้านะคะตัวนี้ BBL ค่อนข้างที่จะ laggard กลุ่มอยู่นะคะเทรดบน price to book เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 0.5 เท่าเท่านั้นนะคะก็มองว่ามี character ที่ยังดูน่าสนใจอยู่ในช่วงนี้นะคะด้วย earnings ด้วยราคาที่ยังคง laggard และมีปัจจัยเฉพาะตัวเข้ามานะคะทั้ง2ตัววันนี้ BJC กับ BBL นะคะฝากไว้แล้วก็ในส่วนของ Technical Pick 3 ตัววันนี้นะคะเราแนะนำซื้อตัว Mega นะคะส่วน CPN JMT 2 ตัวนี้เราแนะนำทางฝั่งขายค่ะ
ค่ะก็ต่อไปนะคะก็เป็นหุ้นรายตัวนะคะตัวแรกก็น้ำตาลขอนแก่นนะคะ KSL นะคะตัวนี้เนี่ยคาดว่าน่าจะได้ผลบวกนะคะจากในช่วงของราคาน้ำตาลขาขึ้นนะคะแนวโน้มผลประกอบการปี 64เนี่ยคาดว่าจะกลับมาสดใสนะคะตามราคาน้ำตาลตลาดโลกนะคะที่อยู่ในทิศทางขาขึ้นนะคะเนื่องจากว่าตัวผู้ผลิตรายใหญ่ในตลาดเนี่ยคาดว่าตัวผลผลิตเนี่ยจะลดลงประมาณ 5-10% นะคะโดยในส่วนประเทศไทยเองเนี่ยก็จะลดลงประมาณอยู่ที่ 61 ล้านตันนะคะลดลง 11% นะคะผลผลิตของ KSL ในปีนี้เนี่ยคาดว่าจะลดลงราว 7% นะคะคาดยอดขายเนี่ย โดยรวมๆเนี่ยจะลดลงนะคะเนื่องจากว่าในส่วนของตัวปริมาณการขายน้ำตาลเนี่ยจะลดลงนะคะแม้ว่าจะได้ส่วนช่วยจากราคาขายที่เพิ่มขึ้นก็ตามนะคะปริมาณขายไฟเพิ่มขึ้นนะคะขณะที่ราคาขายเนี่ยน่าจะทรงตัวเทียบกับปีที่แล้วนะคะมาจิ้นดีขึ้นตามราคาน้ำตาลที่ดีขึ้นด้วยส่วนหนึ่งนะคะรับรู้ส่วนแบ่งกำไรจากบริษัทร่วมดีขึ้นนะคะตามราคาน้ำมันปาล์มที่เพิ่มขึ้นนะคะคาดหมายกำไรสุทธิ836ล้านนะคะจากปีก่อนเนี่ย ขาดทุนอยู่82ล้านนะคะ อย่างที่บอกว่าแนวโน้มอุตสาหกรรมเนี่ยยังค่อนข้างเป็นบวกต่อราคาน้ำตาลนะคะโดยคาดอย่างที่บอกว่าก็คือปีนี้เนี่ยในเบื้องต้นเนี่ยคาดว่าตลาดน้ำตาลเนี่ยจะเกินดุลที่ประมาณสัก 1.4 ล้านตันนะคะแต่แนวโน้มผลผลิตจากผู้ผลิตรายใหญ่อย่าง บราซิลเองเนี่ยที่อาจจะมีปัญหาภัยแล้งเนี่ย ซึ่งจะมีการเปิดหีบในช่วงเมษาเนี่ยอาจจะเกิดลานิญาที่จะทำให้ตัว ภาวะน้ำตาลที่ตอนนี้เนี่ยคาดการณ์ว่าเกินดุลอยู่เนี่ยอาจจะมาขาดดุลได้นะคะแล้วก็ประเด็นก็คือในเรื่องราคาน้ำมันดิบที่เพิ่มขึ้นนะคะก็จะหนุนต่อราคาน้ำตาลด้วยเช่นกันนะคะ แล้วก็อีก2ทุนเนี่ยมีสถานะรองเพิ่มขึ้นนะคะมาอยู่ที่ 2.4 แสนสัญญานะคะอย่างไรก็ตามเนี่ยปัจจัยลบที่ยังส่งผลกระทบต่อราคาน้ำตาลให้ปรับลงได้ก็คือ ผลผลิตในอินเดียนะคะจะเพิ่มขึ้นถึง 13% year on year นะคะแล้วก็เศรษฐกิจโลกที่ฟื้นตัวช้ากว่าที่คาดด้วยนะคะส่วนหนึ่งนะคะ สำหรับปี 63/64 เนี่ยต้องบอกว่าผลผลิตของไทยเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณสัก 67 ล้านตันลดลง 11% นะคะซึ่งปัจจุบันเนี่ยอนท.เนี่ยได้ทำสัญญาขายล่วงหน้าไปแล้ว 50% นะคะราคาก็ 16.5 เซนต์ต่อปอนด์นะคะ แม้ทางฝ่ายมีมุมมองบวกต่อราคาสินค้าโภคภัณฑ์นะคะที่จะได้ปัจจัยบวกจากภาวะภัยแล้งที่เกิดขึ้นนะคะหนุนให้ส่วนใหญ่เนี่ยต้องบอกว่าราคาผลิตภัณฑ์ส่วนใหญ่เนี่ยก็ปรับดีขึ้นตามนะคะราคาหุ้น KSL เนี่ยก็ปรับขึ้นมารับในเรื่องของส่วนนี้ไปในระดับหนึ่งแล้วนะคะในแม้ทางฝ่ายจะมีการปรับราคาพื้นฐานขึ้นจากเดิมนะคะณราคาปัจจุบันคงแนะนำถือนะคะราคาพื้นฐานเนี่ยปรับเป็น 2.84 บาทค่ะ
ก็เป็นคาดการณ์นะครับผลประกอบการของตัว BEM นะครับก็คาดกำไรในไตรมาส 4 จะลดลง Q on Q นะครับประมาณ 29.7% นะครับแต่ถ้าหากเทียบ year on year เนี่ยจะโต 10.8% year on year นะครับโดยคาดกำไรในไตรมาส 4 เนี่ยจะอยู่ที่578ล้านบาทนะครับตัวรายได้เนี่ยคาดว่าจะอยู่ที่ 3,609 ล้านบาทนะฮะลดลง 14% year on year แต่โตขึ้น 1% Q on Q นะครับจากผู้ใช้รถไฟฟ้านะครับลดลงไปประมาณ 23% year on year แต่โตขึ้น 3.4% Q on Q ในขณะที่ทางด่วนนะครับลดลง 8% year on year แล้วก็ค่อนข้างทรงตัวเมื่อเทียบ Q on Q นะครับต้นทุนจะปรับตัวลดลงไปเยอะนะครับประมาณ 26% นะครับอันนี้ก็จากค่าตัดจำหน่ายทางด่วนที่ลดลงหลังจากมีการต่อสัญญาไปแล้วนะฮะทำให้ค่าเสื่อมเนี่ยหายไปนะฮะแต่ว่าถ้าเทียบ Q on Q จะโตขึ้น 1.6% Q on Q อันนี้ก็จาก ต้นทุนรถไฟฟ้าที่เพิ่มขึ้นนะฮะ SG&A เนี่ยจะปรับตัวลดลงนะครับ 8.5% นะครับ เพราะปีก่อนเนี่ยมีค่าใช้จ่ายนะครับเปิดใช้หัวลำโพงหลัก2นะฮะแต่ถ้าหากเทียบ Q on Q จะโตขึ้น 15% นะครับจาก การจ่ายโบนัสพนักงานนะครับรายได้อื่นๆเนี่ยจะเห็นว่าลดลงถึง 25% year on year นะครับ จากดอกเบี้ยรับนะครับแล้วก็เงินกำไรจากเงินลงทุนนะครับที่ลดลงนะครับแต่เทียบ Q on Q เนี่ยจะลดลงไปถึง 74% นะครับเพราะว่า ในไตรมาส 3เนี่ยเขามีการบันทึกกำไรนะครับปันผลรับจากตัว TTW เข้ามา221ล้านบาท ซึ่งเป็นเหตุผลสำคัญที่ทำให้กำไรลดลง Q on Q นะฮะแต่กำไรที่สามารถเพิ่มขึ้นได้ year on year เนี่ยก็มาจากต้นทุนแล้วก็ SG&A ที่ลดลงนะครับสำหรับตัวโควิด -19 นะครับก็กลับมากดดันอีกครั้งหนึ่งนะฮะจากการกลับมาระบาดรอบใหม่เนี่ยก็เริ่มเห็นผู้ใช้รถไฟฟ้าแล้วก็ทางด่วนเนี่ยชะลอตัวลงนะครับตั้งแต่ครึ่งหลังของเดือนธันวาเป็นต้นมานะฮะแต่ไม่ได้มากเท่ากับการระบาดในรอบแรกนะครับที่มีการล็อกดาวน์แล้วก็มีการประกาศเคอร์ฟิวนะครับซึ่งมีการประกาศปิดห้างศูนย์การค้านะครับอีกทั้งการ work from home ก็ไม่ได้มากเหมือนในรอบแรกด้วยนะครับอย่างไรก็ตามหากสถานการณ์ยังคงยืดเยื้อ ก็อาจจะส่งผลต่อ คาดการณ์ของทางฝ่ายได้นะครับ จากคาดการณ์ในไตรมาส 4 นะฮะจึงปรับกำไรทั้งปี 63 ลง 2.7% นะครับมาอยู่ที่ 2,000 นะครับ59 ล้านบาทนะฮะแต่ยังคงกำไรปี 64 ที่ 2,956 ล้าน เนื่องจากเรามองว่าการฟื้นตัวของผู้ใช้บริการจะดีกว่าในปี 63 นะครับแล้วก็ยังคงติดตามสถานการณ์ในเรื่องของการระบาดของตัวโควิดต่อไปนะครับเรายังคงคำแนะนำซื้อนะครับราคาพื้นฐานยังคงให้ไว้ที่เดิมก็คือที่ 11 บาทนะครับ
ค่ะมาต่อกันที่ ACG นะคะก็ก่อนที่จะเข้าไปถึงภาพแนวโน้มปี 64 นะคะก็ขอ recap ในส่วนของภาพ 9M63 ที่ผ่านมานะคะก็ ACG Auto Corp นะคะรายงานกำไรสุทธิอยู่ที่ 25 ล้านนะคะลดลง 36.2% year on year นะคะหลังได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 นะคะที่ส่งผลต่อการชะลอการจับจ่ายซื้อสินค้านะคะโดยเฉพาะในส่วนของธุรกิจจำหน่ายรถยนต์แล้วก็อุปกรณ์ตกแต่งนะคะซึ่งเป็นสัดส่วนรายได้หลักของบริษัทนะคะที่ปรับตัวลงค่อนข้างแรงนะคะ 36% นะคะแม้บางส่วนจะถูกชดเชยจากธุรกิจให้บริการซ่อมบำรุงนะคะที่มีรายได้เพิ่มขึ้นนะคะ แต่ก็ยังไม่เพียงพอนะคะเนื่องจากสัดส่วนรายได้เนี่ยยังน้อยมากนะคะเมื่อเทียบกับรายได้หลักก็คือธุรกิจจำหน่ายรถยนต์นะคะขณะที่ Gross Margin ค่ะมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นนะคะจาก 6.4 นะคะในของ 9M62 นะคะมาเป็นอยู่ที่ 8.4% นะคะหลังได้แรงหนุนจากธุรกิจให้บริการซ่อมบำรุงนะคะซึ่งมีอัตราทำกำไรที่สูงกว่าธุรกิจจำหน่ายรถยนต์แล้วก็อุปกรณ์ตกแต่งค่ะ และจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 รอบใหม่นะคะที่เกิดขึ้นตั้งแต่ปลายปี 63 นะคะล่าสุดก็จนถึงปัจจุบันนะคะอาจจะทำให้การประเมินภาพรวมของ ACG นั้นอาจจะทำได้ยากลำบากนะคะสำหรับปี 64 นะคะท่ามกลางกำลังซื้อที่ยังคงผันผวนนะคะ แต่อย่างไรก็ดีนะคะจากการสัมภาษณ์กับทางบริษัทนะคะทำให้ทางฝ่ายนะคะก็มองเห็นโอกาสการเติบโตของบริษัทในปี 64 นี้อาจจะมาจากการเพิ่มสัดส่วนรายได้ธุรกิจให้บริการมากขึ้นนะคะทั้งนี้นะคะนอกเหนือจากธุรกิจให้บริการซ่อมบำรุงที่มีอยู่ตามสาขาของบริษัทซึ่งปัจจุบันมีอยู่ 9 สาขานะคะก็อยู่ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือแล้วก็ภาคใต้นะคะปี 64 เนี้ยทางบริษัทก็มีวางแผนเตรียมเปิดให้บริการศูนย์ซ่อมบำรุงนะคะซ่อมรถยนต์แบบเร่งด่วนหรือ Fast Fit นะคะภายใต้ชื่อนะคะ Auto Click by ACG นะคะซึ่งก็ จะรองรับนะคะการซ่อมรถยนต์แบบเร่งด่วนทุกยี่ห้อนะคะที่ไม่จำกัดเฉพาะเพียงของ Honda นะคะซึ่งเป็นตัวหลักของตัวบริษัทนะคะโดยเบื้องต้นค่ะบริษัทวางแผนจะเปิดสาขาแรกนะคะในเดือนมีนาคมนี้นะคะแล้วก็ขยายเพิ่มเป็น6สาขาในปีนี้ค่ะ ขณะที่สัดส่วนรายได้หลักของ ACG อย่างที่บอกไปนะคะเป็นธุรกิจของการจำหน่ายรถยนต์ Honda นะคะก็คาดยังโตต่อได้นะคะหลังรถยนต์ Honda ยังได้รับความนิยมนะคะสะท้อนจากยอดขายรถยนต์นั่ง 11 เดือนนะคะในปี 63 เนี่ยยังคงครองอันดับ1นะคะขณะที่การเปิดตัวรถยนต์ Honda รุ่นใหม่ในเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา 2 รุ่นนะคะทั้งตัว Honda City Hatchback กับ Honda City eHEV ใหม่เนี่ยก็ได้รับกระแสการตอบรับที่ดีนะคะก็อาจจะช่วยทำให้บริษัทได้อานิสงส์จากยอดขายรถยนต์ Honda นะคะที่คาดจะผลักดันผลดำเนินงาน Q4 63 แล้วก็โตต่อนะคะไปยังในส่วนของ 1Q64 ด้วยค่ะ แม้แนวโน้มการเติบโตธุรกิจปี 64 ของ ACG นะคะคาดยังมีความเสี่ยงนะคะจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 นะคะแต่ทางฝ่ายก็ประเมินว่าสถานการณ์ทุกอย่างจะคลี่คลายลงแล้วก็ดีขึ้นในช่วงครึ่งปีหลังนะคะท่ามกลางความคาดหวังต่อวัคซีนต้านโควิดนะคะที่กำลังจะเข้ามาตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์นี้เป็นต้นไปนะคะบวกกับแผนธุรกิจปี 64 ของ ที่เบื้องต้นนะคะบริษัทก็วางแผนไว้ว่าจะมีการขยายนะคะ สาขาของการสู่โชว์รูมนะคะอีก2สาขาแล้วก็เปิดตัวธุรกิจใหม่อย่าง Auto Click by ACG อีก6สาขานะคะก็คาดจะช่วยหนุนรายได้และกำไรสุทธิเพิ่มขึ้นนะคะ อีกทั้งนะคะการเพิ่มสัดส่วนธุรกิจรายได้จากการให้บริการเนี่ยซึ่งมีความสามารถทำกำไรที่ดีกว่านะคะก็อาจจะช่วยหนุนในส่วนของภาพรายได้Net Margin ที่ดีขึ้นเช่นเดียวกันค่ะทั้งนี้นะคะทางฝ่ายประเมินกำไรสุทธิปี 64 นะคะอยู่ที่53ล้านบาทนะคะคาดโตเด่นนะคะ 43.9% year on year นะคะจากฐานกำไรที่ต่ำในปี 63 นะคะซึ่งเบื้องต้นก็ประมาณไว้อยู่ที่37ล้านนะคะภายใต้สมมติฐานรายได้นะคะคาดเติบโต 9.6% นะคะบวกกับต้นทุนทางการเงินที่จะลดลงนะคะจากการบริหารสินค้าคงคลังที่ดีขึ้นนะคะพร้อมทั้งประเมินราคาพื้นฐานปี 64 ที่ 1.33 บาทนะคะปรับคำแนะนำขึ้นนะคะจากถือเป็นซื้อค่ะ
ครับต่อไปนะครับเป็นตัว พฤกษานะครับ ก็ดูหุ้นยังเป็นหุ้นที่มี PE สูงอยู่นะครับแล้วก็มีการฟื้นตัวที่ค่อนข้างที่จะ มีความไม่แน่นอนนะครับยอดจองปี 63 เนี่ย ต้องยอมรับว่าเป็นบริษัทที่มียอดจองต่ำมากนะครับแล้วก็ต่ำกว่าค่าเฉลี่ยอุตสาหกรรมนะครับเพราะว่ายอดจองแนวราบเนี่ยซึ่งเป็นรายได้หลัก กับเป็นยอดจองที่เป็นตลาดล่างครับกำลังซื้อก็ได้รับผลกระทบนะครับจากภาวะเศรษฐกิจมียอดปฏิเสธสินเชื่อกู้บ้านจากธนาคารมากนะครับโดยทางบริษัทเนี่ยไม่ได้ทำการตลาดด้านราคามากนักนะครับเพิ่งมาเริ่มทำหรือว่าเริ่มใช้กลยุทธ์ราคาเข้ามาสู้ใน Q4 นะครับเพราะฉะนั้นยอดจองเนี่ยเฉลี่ยต่อไตรมาสเนี่ย ปี 63 นี่เหลือ 4.4 พันล้านนะครับปี 62 เนี่ยอยู่ที่ 5,600 นะครับเพราะฉะนั้นเป็นทรงการขายที่ค่อนข้างแย่ คอนโดก็อยู่ในทรงเดียวกันตามตลาดนะครับลดลง นะครับแม้ว่าจะเปิดโปรเจกต์ใหม่แต่ว่า Take Up Rate ก็ยังแย่อยู่แนวโน้มยอดจองปี 64 นะครับดูทรงอย่างนี้บริษัทยังมุ่งการลดสต็อกนะครับเพราะฉะนั้นการเปิดโปรเจกต์ใหม่แล้วก็ยังไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะครับแนวราบเนี่ยดูแล้วยังมีความยากลำบากนะครับเพราะ ส่วนใหญ่ของตลาดของบริษัทเนี่ยอยู่ในระดับล่างนะครับเพราะฉะนั้นถ้าดูทรง backlog ดูการขายเนี่ยดูแล้ว ผลการดำเนินงานในปี 64 เทียบกับ 63 ก็ยังน่าจะ ไม่น่าจะเติบโตเยอะนะครับแล้วก็ลุ้นหนักๆนะครับเพราะฉะนั้นดูจาก การขายหรือว่า ค่อนข้างที่จะแย่กว่าตลาดนะครับแล้วก็ความเสี่ยงที่ต้องติดตามเนี่ยก็ยังมีอยู่นะครับราคาหุ้นนี่ยังซื้อขาย PE ประมาณสัก9 ถึง 10 เท่านะครับPE ก็ ค่อนข้างสูงเมื่อเทียบกับกลุ่มนะครับ เราจึงคำแนะนำขายนะครับสำหรับตัว พฤกษานะครับ สำหรับอีกตัวหนึ่งนะครับเป็นตัว Land and House นะครับเมื่อวานนี้ก็มีการ เหมือนกับแถลงธุรกิจนะครับถ้าดูทรงของปี 63 นะครับจะเห็นว่าการขายใน quarter สุดท้ายเนี่ย ก็ไม่ได้แย่อะไรเพียงแต่ว่าคอนโดเนี่ยในช่วง quarter สุดท้ายเนี่ย มีปัญหาเรื่องของ การยกเลิกอยู่นะครับเพราะว่าต้องยอมรับว่าตลาดคอนโดเนี่ยยังเป็นตลาดที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ดูจากทรงของยอดจองปีที่แล้วก็ไม่ได้กระทบต่อ ประมาณการของเรามากนักนะครับแต่ว่าในปีนี้เนี่ยดูผู้บริหารเนี่ยค่อนข้างตั้งเป้าที่ เหมือนกับตลาดสูงนะครับระมัดระวังเพราะดูจากโควิดที่มาระลอก2นะครับซึ่งเขาก็ไม่ได้คาดการณ์ถึง ก็มองยอดจองเนี่ยโตแค่ 5% นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วก็เน้นในส่วนของแนวราบนะครับอันนี้ก็พอรับได้นะครับเพราะว่าเป็น มุมมองที่ระมัดระวังนะครับ อีกส่วนหนึ่งคือธุรกิจเช่านะครับซึ่งประกอบไปด้วย Center Point Terminal เนี่ยครับไอ้ตรงนี้ก็จะหนักหน่อยนะครับตอนแรกเราก็คิดว่าระลอก2จะไม่เยอะอย่างนี้นะครับพอตอนนี้ออกมาในทรงนี้ทำให้บริษัทเนี่ยมีมุมมองที่ลบมากขึ้นนะครับจากเดิมเนี่ยธุรกิจเช่าน่าจะกลับมาเนี่ยกลับไม่กลับมาละเราก็จะเติบโตเล็กน้อยจากปีที่แล้วนะครับแต่ก็ยังเป็นทรงที่ถ้าเทียบกับปีที่แล้วก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ดีที่ว่าในส่วนของบริษัทร่วมเนี่ย หลักๆก็โฮมโปรเนี่ยคิดว่าปีนี้เนี่ยการ ล็อกดาวน์ก็ไม่ได้หนาแน่นนะครับไม่ได้เยอะแบบปีที่แล้วเพราะฉะนั้นดู Home Pro ดู Land and House Financial Group นะครับหรือว่า Guild House ก็น่าจะมีทรงที่ไม่ได้แย่กว่าปีก่อนนะครับดูภาพรวมเนี่ยเราก็ยังต้องปรับลดประมาณการกำไรลงนิดหน่อยนะครับอาจจะลดลงไปสักประมาณ 7% เพราะฉะนั้นราคาพื้นฐานเนี่ยเราเอาลงมาเหลือ 9.5 แต่ดูราคาหุ้นปัจจุบันเนี่ยก็มีกังวลเรื่อง โควิด -19 อยู่บ้างนะครับแต่ราคาปัจจุบันนี่ยังเทรด PE ต่ำกว่าค่าเฉลี่ยแล้วก็มีดีเวเดนสำหรับครึ่งปีหลังปีที่แล้วกับปีนี้ประมาณ 3% และ 7% ครับยังแนะนำซื้อครับราคาพื้นฐานมองที่ 9 บาท 50 สตางค์ครับ
ค่ะในส่วนของทองคำนะคะวันนี้เนี่ยเรามองว่าน่าจะอยู่ในกรอบของการพักตัวต่อนะคะหลังจากที่เมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยก็ การดีดตัวขึ้นไปเนี่ยยังไม่สามารถยืนเหนือระดับ 1,860 เหรียญสหรัฐต่อออนซ์ได้นะคะก่อนที่จะอ่อนตัวลงมานะคะใกล้ๆแนวรับบริเวณ 1,840 เหรียญสหรัฐต่อออนซ์แล้วก็ตอนนี้เนี่ยมีดีดกลับขึ้นมาได้นิดหน่อยนะคะประมาณ 1,850 เหรียญสหรัฐต่อออนซ์นะคะ ตรงนี้เนี่ยในเรื่องของการดีดตัวขึ้นของราคาทองคำเมื่อวานนะคะแล้วก็เมื่อคืนเนี่ยก็ได้แรงหนุนจากในเรื่องของอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐนะคะอายุ 10 ปีที่ ปรับตัวร่วงลงสู่ระดับ 1.082% นะคะหลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยในสัปดาห์ ก่อนหน้าเนี่ยพุ่งขึ้นมาค่อนข้างแรงนะคะแล้วก็เป็นแรงกดดันกับตัวราคาทองคำนะคะ ตรงนี้เนี่ยเนื่องมาจากว่ามีการตอบรับ ในเรื่องของตัวเลขเงินเฟ้อสหรัฐนะคะที่ออกมาค่อนข้างสอดคล้องกับคาดการณ์ของนักวิเคราะห์นะคะโดย ในส่วนของตัวดัชนี CPI นะคะก็ ปรับตัวขึ้น 1.4% นะคะในเดือนธันวาคมนะคะก็ เพิ่มขึ้นจากเดือนพฤศจิกายนเนี่ย 1.2% นะคะ ตรงนี้เนี่ยบ่งชี้ว่าอัตราเงินเฟ้อเนี่ยก็ยังจะอยู่ภายใต้การควบคุมของ ตัว ฝั่งสหรัฐนะคะแล้วก็ดูไม่ได้สะท้อนภาพ ที่ ค่อนข้างรุนแรงนะคะดังนั้นเนี่ยก็จะเห็นว่าตัวอัตราผลตอบแทนพันธบัตรของสหรัฐเนี่ยมีการปรับตัวลดลงมาแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยดอลลาร์สหรัฐก็มีการดีดตัวแข็งค่าขึ้นมากันนะคะตรงนี้เนี่ย ยังสามารถยืนเหนือระดับ 90 จุดได้นะคะอีกก็เป็น ปรับตัวราคาทองคำอยู่นะคะขณะที่ในช่วง นักลงทุนก็คงยังรอดูในเรื่องของ มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของสหรัฐนะคะที่มีการคาดการณ์ว่านายโจไบเดนจะให้รายละเอียดออกมา ก็คงต้องจับตาดูว่าตลาดทองคำเนี่ยจะมีการตอบรับในเชิงมากน้อยแค่ไหนนะคะก็อาจจะยังเป็นความหวังเชิงบวก ตัวหนึ่งนะคะนอกเหนือจากความไม่แน่นอนในเรื่องของการเมืองในฝั่งสหรัฐเองนะคะที่ล่าสุดเนี่ย สภาผู้แทนราษฎรสหรัฐนะคะมีมติถอดถอนประธานาธิบดีทรัมป์นะคะ ในข้อหาที่มีการปลุกปั่นสนับสนุนการบุกเข้าอาคารรัฐสภานะคะในข่าวที่มีออกไปในช่วงก่อนหน้านี้ก็รอวุฒิสภานะคะว่าจะมีการพิจารณาในทิศทางเดียวกันอย่างไรบ้างนะคะ ขณะที่ SPDR นะคะ ETF ทองคำรายใหญ่เนี่ยก็ยังคงถือทองคำในพอร์ตไม่เปลี่ยนแปลงนะคะที่ระดับ 1,181.71 ตันนะคะ ถ้ามองโดยรวมเนี่ยก็น่าจะส่งผลให้ราคาทองคำเองเนี่ยยังอยู่ในช่วงของการพักตัวในกรอบต่อไปนะคะ โดยตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญในคืนนี้ที่น่าติดตามก็จะเป็นในเรื่องของตัวเลขส่งออกนำเข้าของสหรัฐนะคะรวมถึงในเรื่องของตัว Initial Jobless Claim นะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยตัวโดยเฉพาะตัว Initial Jobless Claim เนี่ยตัวเลขดูเหมือนว่า สนับสนุนทิศทางของตัวดอลลาร์ในเชิงแข็งค่านะคะอาจจะกดราคาทองคำอยู่บ้างแต่อย่างที่บอกว่ายังมีความหวังในเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วก็ความไม่แน่นอนในเรื่องของการสหรัฐนะคะทำให้ถ้ามองระหว่างวันวันนี้เองเนี่ยยังน่าจะแกว่งตัวอยู่ 1,840 นะคะถึงประมาณ 1,860 ถึง 1,865 นะคะขณะที่ตัว Gold Line Future นะคะ GOS 21 เนี่ยเป็นพรีเมียมเหนือราคา spot ประมาณ 5 เหรียญนะคะดังนั้นเนี่ยกลยุทธ์การลงทุนเราแนะนำให้ Trading GOS 21 กรอบ 1,845 ถึง 1,865 ค่ะ ทั้งหมดก็เป็นในส่วนของตัวภาพตลาดหุ้นนะคะหุ้นรายตัวแล้วก็ในส่วนของทองคำวันนี้นะคะ